ประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ ภาษาวิถีชีวิต วัฒนธรรม เรื่องราวแห่งการก่อกำเนิด ดำรงอยู่ หรือปรับตัว ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง พันแสงรุ้ง นำเสนอเรื่องราวของผู้คนทั่วผืนแผ่นดินไทย ด้วยข้อมูลที่มีพื้นฐานงานวิจัยวิชาการ และการสำรวจข้อมูลแท้จริงจากชุมชน ท่ามกลางความแตกต่าง เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ สวัสดีปีใหม่ค่ะ พบกับรายการพันแสงรุ้ง รายการที่นำเสนอเรื่องราวความหลากหลายของผู้คนกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆทั่วผืนแผ่นดินไทยนะคะ พูดถึงเรื่องราวของภาคใต้แล้ว เป็นภาคที่มีทรัพยากรอันอุดมสมบูรณ์และมีความหลากหลายเป็นอย่างมาก ภาคใต้มีทั้งภูเขา แม่น้ำ ท้องนา พรุ ลงไปถึงทะเล ซึ่งเป็นต้นทุนอันสำคัญทำให้คนภาคใต้มีอัตลักษณ์และมีวิถีชีวิตที่ค่อนข้างจะชัดเจนและแตกต่างจากที่อื่นพอสมควรเลยทีเดียว พันแสงรุ้งวันนี้จะนำเสนอเรื่องราวของสองชุมชนที่มีความแตกต่างกัน ชุมชนประมงพื้นบ้านอยู่ริมฝั่งทะเล และชุมชนชาวสวน แต่ว่าทั้งสองชุมชนเขาทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันมากมาย ดูแลชุมชนร่วมกัน และมีสิ่งต่างๆที่น่าสนใจ วันนี้เรียนรู้เรื่องราวของชุมชนคนใต้ที่นครศรีธรรมราช ผ่านเรื่องราวของวิถีชีวิตทรัพยากรและภาษา ติดตามในพันแสงรุ้งค่ะ รวมกันอยู่ ร่วมกันแก้ปัญหาเพื่อสร้างชุมชนเข้มแข็ง คนใต้ทำได้อย่างไรท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงจากการพัฒนา
ชาวบ้านได้รวมตัวกันคิดเพื่อที่ว่าจะ รักษาอาชีพดังเดิม
ติดตามในพันแสงรุ้ง ภูมิประเทศแบบคาบสมุทร ที่มีทั้งทะเลชายฝั่งที่ราบภูเขา ทำให้จังหวัดนครศรีธรรมราชอุดมไปด้วยทรัพยากรที่กลายเป็นฐานสำคัญในการดำเนินชีวิต
แกงกินยาส้มกันนานๆกินกินร้อยกันเลยแกงกินยาส้ม
ใกล้น้ำแข็งมาเราแบบมาใกล้แล้วใกล้แล้วหมดแล้ว
บ้านสะบัว อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นหมู่บ้านชาวประมงพื้นบ้าน บรรพบุรุษ อพยพมาจากปัตตานีเมื่อร้อยกว่าปีก่อน ชาวบ้านเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นับถือศาสนาอิสลาม บ้านสะบัว เป็นชุมชนพิเศษที่มีผู้คนมาเรียนรู้ไม่ขาดสาย กลุ่มนี้เดินทางไกลมาจากปานาเระจังหวัดปัตตานีค่ะ
แต่ที่จริงแต่ว่าถ้าว่าตั้งไว้ร้อยบาทเล็กๆหรือบางทีอาจจะแบบคนคนนึกบางทีก็เก็บเก็บตังไปแล้วก็สู้อย่างนี้ก็เคยตั้งมามากเลยคือก็ตั้งกลุ่มตั้งกลุ่ม
ชาวประมงพื้นบ้านภาคใต้หลายพื้นที่ประสบปัญหาความยากจน หนี้สิน และอยู่อย่างยากลำบาก จากปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรชายฝั่ง การถูกรุกรานจากอวนรุน อวนลาก ภัยธรรมชาติ การต่อสู้กับปัญหาอย่างไม่ย่อท้อ และทำให้ชุมชนแข็งแกร่ง พึ่งตนเองได้ในหลายๆด้าน เป็นจุดเด่นของบ้านสะบัว
ชาวบ้านรวมกลุ่มกันเรื่องอนุรักษ์นี้แหละต่อต้านห้อยลาย เสร็จแล้วก็ คลองอุดมสมบูรณ์ขึ้น แล้วก็ตอนนี้เรือมีประมาณสองร้อยลำนะเฉพาะหมู่หกเมื่อก่อนนั้นไปหากินประมาณวิ่งไปประมาณก็ชั่วโมงหนึ่งตอนนี้เนี่ยวิ่งไปสักสิบนาทีหรือว่าสิบห้านาทีนะได้ตั้งอ้วนแล้วนะ
อาหารแต่ละมื้อทั้งที่กินเองและต้อนรับกัลยาณมิตร บ่งถึงความมั่นคงด้านอาหาร
มีต้มไก่ต้มใบม่วงถึงปลารัดพริกเลยน้ำพริก เดี๋ยวถึงก็ ปลาเค็มทอด
ไปเอาไม่ได้ ปลากันเราไปห้ามากันเอง ไก่เราเลี้ยงเองผักบางสิ่งบางอย่างเราก็ปลูกเองอะค่ะถั่วฟักยาวมะเขือ ถั่วพลูกันหลายๆอย่างอะนะ
บ้านสะบัวเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องกลุ่มออมทรัพย์ งานอนุรักษ์ทรัพยากรชุมชน ร้านค้าชุมชน และอื่นๆอีกหลายเรื่อง แกนนำแต่ละคนแบ่งบทบาทหน้าที่กันตามความถนัด
ใช่กินข้าวก่อนเนอะ
ตรงเลยปัญหาที่ว่ากายตัวเลยเอาปัญหานั้นมาคบคิดกัน
ชุมชนจะเข้มแข็งหากมีแกนนำที่เข้มแข็งค่ะ
ก่อนแต่นั้นก็คืออาชีพประมงใจกว้างเนี่ยถูกรุกรานโดย เครื่องมือประมงทำลายล้างคือ เครื่องไอเรือประมงพาณิชย์เข้ามาทำลายครับ พอหลังจากปีสี่ศูนย์ตรงเนี้ย ก็ชาวบ้านได้รวมตัวกันคิดเพื่อที่ว่าจะ รักษาอาชีพดังเดิมพอหลังจากขบวนการกลุ่มเกิดเนี้ย ก็ มันก็มีต่อยอดหลายๆกลุ่ม หลายๆกลุ่มเพื่อที่ว่าจะ ไปนุ่นเสริม เกี่ยวกับ การอนุรักษ์ของชุมชนจนว่าชุมชนได้เข้มแข็ง
ผู้หญิงก็ช่วยในถ้าว่าอยู่บ้านทำมาปกติก็คือเวลามาก็แบบหุงข้าวเลี้ยงอะไรแบบนี้ค่ะ หลังๆมาก็มีกลุ่มออมก็มาช่วยจัดการเรื่องบัญชีเรื่อง การออมเงินเก็บเงินอะไรแบบแบบนี้
ออกทะเลนี่เป็นผู้ชายทั้งหมด เวลาข้ามมาถึงคว้างนี่ค่ายปลานี่ หมู่ยิ่งก็เก็บตังค์หมด
ผู้ชายได้วันละห้าบาทค่าน้ำชา
วันละยี่สิบบาทเอง
ผู้ผู้หญิงคือคุณชาย คุณชายมาถึงว่าชายให้แฟนให้ออกไปทำงาน ทีนี้แฟนออกทำงานเสร็จแล้วผู้หญิงก็เอาปลาอะไรไปค่ายคือมันเป็นกระบวนการที่ว่ามันมันเป็นลูกโซ่กัน
ค่ะ
ที่ว่าเราเราเราคาดกันไม่ได้
ทำงานสัมพันธ์กันแต่ผู้หญิงนะเป็นคนใช้คือใช้ให้ผู้ชายทำโน้นทำนี่
ใช่
ผู้ชายตอนนี้กลัวเมียทุกคน
เพราะว่าได้เมียดีไง นครศรีธรรมราชมีพื้นที่ชายฝั่งทะเล สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ชายฝั่งยาวที่สุดในประเทศไทย บ้านสะบัวตั้งอยู่บริเวณอ่าวท่าศาลาซึ่งกำลังประสบปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งจากผลการเปลี่ยนแปลงจากการพัฒนาและภัยธรรมชาติที่รุนแรงขึ้น บางพื้นที่นับวันเสื่อมทรุดเสียหายเพราะคนอื่น แต่ที่พอจะรักษาไว้ได้ด้วยพลังชุมชนก็พยายามดูแลสุดความสามารถ เช่นป่าชายเลนของชุมชน
เราถือว่า ป่าโกงกาง เป็นป่าชายเลนที่ว่า เป็นป่าสนามที่ท่าวอนที่เราสร้างขึ้นมา
มีราชภัฏข้องวลัยลักษณ์ แล้วก็ข้องรัฐมงคลที่มาวิจัยว่าข้องที่ว่าเติมมาเติมมานั้นที่ว่าหน่วยงานรัฐเขามาช่วยอยู่ตรงนั้นเป็นการที่ชาวบ้านที่ว่ามาสร้างบ้านปักบ้านไว้เห็นไหมลูกนี่ที่ปักโป๊นะสร้างบ้านในปลานะในปลาโกงกางสมบูรณ์ปลาสมบูรณ์อะไรสมบูรณ์นะถ้าพูดวันนี้ก็ไม่เชื่อซึ่งทางกลุ่มว่าถ้าว่าสอบได้ตรงนั้นนะ ถ้าประมงหากินได้มากขึ้นนั้นไปดูได้ที่อมทรัพย์แบบนี้ถ้าในทะเลดี อมอมทรัพย์ก็ดี มันมันมาวัดได้ที่อมทรัพย์ทางงานอาญา
ทำให้คนอื่นเป็นมังเป็นไรนะ
ประธาน
เป็นประธานไรมัง
ประธานกลุ่มอนุรักษ์
อ่าอันที่สอง
ชุมชนเข้มแข็ง
ที่ก็
กัลยาณมิตรเป็นกำลังสร้างเสริม
ช่วยบรรยายเรื่อง
เหลืองไหนทุ่งเหลือง
คุณหมอบัญชาพงพาณิชย์เป็นนักคิดนักพัฒนา
อ่าปากเอา
มีส่วนให้ชาวบ้านสะบัว
จดบันทึกแล้วก็ทำความเข้าใจ
รวมพลังคิดแก้ไขปัญหาของชุมชนตนเองเมื่อหลายปีก่อน
ก็เห็นวิธีการ เครื่องมือตกปลาของชาวสตูล
ที่สะบัวเนี่ยจริงๆแล้วจริงๆแล้วเขาสู้มาสักยี่สิบสามสิบปีนะฮะ แล้วเขาเตรียมที่จะล่มสลายมาก่อนแล้วเท่าที่ผมเคยเห็นเพราะว่าทุกๆปีก็จะ ไปชุมนุมประท้วงปิดถนนกันทุกปีครับปิดถนนปิดถนนแล้วก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไง แต่สุดท้ายเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งเขาก็ ตั้งตั้งโจทย์กันเองอะแล้วจะทำอย่างนี้กันไปไหวหรือ ปิดแล้วก็ได้ชั่วครั้งชั่วคราวมันต้องคิดทำอะไรที่มันยั่งยืนตอนแรกเนี่ยเขามุ่งมั่นในการอนุรักษ์ทะเล เขาพยายามจะทำเรื่องนี้สุดท้ายทะเลาะกันฮะ เมื่อเจ็ดปีที่แล้วเขาบอกเฮ้ยเราอย่าไป มุ่งกับเรื่องทะเลก่อนทะเลเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เรามาผูกมิตรกันก่อนดีกว่าเขาก็เลยตั้งกลุ่มออมทรัพย์บอกว่าจะช่วยกันใครลำบากใครต้องการเงินมาอยู่ตรงนี้สุดท้ายเนี่ยพอผูกมิตรตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วเขากันส่วนหนึ่งไปรักษาทะเลสุดท้ายมิตรไม่ กลายเป็นมิตรหมดและศัตรูก็น้อยเพราะฉะนั้นกองทุนเนี่ยจริงๆนะมันไม่ใช่แค่ทุนเรื่องเงินนะเราพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริบทของกองทุนหรือกลุ่มออมทรัพย์ในท้องถิ่นเนี่ยมันเป็นที่รวมใจเป็นที่รวมคนด้วย
ชุมชนในคิดจะตั้งกลุ่มเนี้ย คือยาวกลุ่มยาวแกนนำไปยุ่งกับการเมืองพอถ้าเอากลุ่มมาได้ไปค้ากับการเมืองนี่คือเหมือนกับว่าเอากลุ่มองค์กรเนี้ยไปต่อรองเงินของภาครัฐลงมาแล้วก็จะมีการสลายมันจะไม่มันจะไม่เหมือนกับว่าการการสร้างขึ้นกับมือเอง
เราต้องตั้งท่านเราให้มั่นคงก่อนแล้วถึงเราจะขยายได้
อืม
การทำงานก็เหมือนกันถ้าแบบผันเพื่อมันมีมีเหตุผลอยู่ตรงที่ว่าเราต้องตั้งใจที่จะทำด้วย
อืม
แต่คนที่ทำงานก็ต้อง อดทนและก็ต้องเชื่อมั่น ซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้ไว้วางใจในการทำงาน
แล้วก็ไม่คาดหวังจะไปพึ่งคนอื่น
ใช่
จังหวัดนครศรีธรรมราช มีพื้นที่กว้างใหญ่เป็นที่สองของภาคใต้ สภาพภูมิประเทศที่มีทั้งชายฝั่งทะเลที่ราบ ภูเขา ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรจากพื้นที่ที่แตกต่างหลากหลาย เป็นต้นทุนของความเข้มแข็งของชุมชนในเมืองนครเป็นอย่างมาก ปัจจุบันเป็นอย่างไร จากริมฝั่งทะเล ทีมงานพันแสงรุ้งเดินทางฝ่าฝนไปยังเขตภูเขาของอำเภอลานสกา พื้นที่ต้นน้ำของนครศรีธรรมราช ภาคใต้มีสองฤดู คือฤดูร้อนและฤดูฝน เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม เป็นช่วงฝนตกชุก
ก็เปิดจากว่าคำมารำปะบทควังจันมานั่งกล่าวลาวก่อนสดนิพนปดกับรองของชาตรี เรื่องปักปืนบานปลอดสารพิษเป็นชีวิตของชาวนครศรี
บ้านบ่อน้ำซับเป็นหมู่บ้านหนึ่งในตำบลขุนทะเล อำเภอลานสกา ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ดูงานของผู้คนทุกสารทิศ โดยมีครัวและเมนูอาหารพื้นบ้านตำรับชาวใต้
ขั้นตอนการปรุงนะคะ
เป็นสื่อถ่ายทอดความรู้
ใส่หางกะทิลงไปก่อน
ภูมิปัญญาคนใต้ค่ะ
หน้าฝนแบบนี้ก็จะกินแกงทีเพราะว่าแกงทีนี้มันจะเข้าไปช่วยในเรื่องของอากาศที่ว่าหนาวได้นะคะแต่ว่าส่วนหนึ่งที่ว่าไม่ทิ้งก็คือตัวเสริมก็คือตัวที่ไปขับธาตุลม เพราะว่าฤดูฝนนี่ทำให้ท้องอืดได้แล้วก็ที่ว่าต้องมีน้ำพริกแกงเลียงเป็นประจำเนี่ยน้ำพริกนี่จะเป็นตัวที่ขับเสลดเซ็งมาก อ่าเพราะนั้นฤดูฝนนี่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอ่าเรื่องของหวัดใส่
ใส่เครื่องแกง
ภูมิปัญญาด้านอาหารจากเมนูพื้นบ้านที่ชาวบ้านคุ้นเคย ได้มีการสืบค้นจากคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน
ข้านะคะ
รวบรวมและถอดความรู้ อธิบายด้วยความรู้ทางการแพทย์ จากการทำงานร่วมกันของแกนนำชาวบ้านและหน่วยงานต่างๆ
นุ้ยเอาช้อนมาที่ไหน อ๋อพอได้แล้ว เดี๋ยวถ้าเป็นไงก็เติมน้ำปลาเอา
เมนูอาหารแต่ละอย่าง ชาวบ้านเสนอด้วยความภูมิใจค่ะ
ได้เลยร้อยเลยร้อยเลยร้อยจังงู
คุณทะเลนี่โดยเฉพาะหมู่บ้านหมู่ที่หนึ่งหมู่บ้านบ่อน้ำซับเนี่ยก็จะมีคนมาเลงานมาศึกษาดูงานได้เยอะเราก็จะให้เขาได้รับความรู้ในเรื่องของอาหารนะคะแล้วก็เขาจะได้มากินอาหารที่ว่ามันเอื้อต่อสุขภาวะจริงๆอันนี้แกงหมูสมุนไพรนี่ก็จะมีสมุนไพรประเภทเผ็ดร้อน นะคะกระตุ้นร่างกาย ส่วนหนึ่งที่ว่าเป็นมันก็จะได้เข้าไปช่วยในเรื่องของพลังงานที่ทำให้ร่างกายมันอบอุ่นจากเผ็ดร้อนตรงนี้ก็ต้องมาดับปรับธาตุด้วยแกงเลียงค่ะ ทีนี้ในส่วนของแกงเลียงนี่มันก็จะมีเห็ดซ้ำชนิด เป็นตัวหลักเห็ดซ้ำชนิดนี้ก็จะเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยสามารถที่ขับล้างสารพิษในร่างกายได้เพราะว่าเราไม่ได้ผลิตข้าวสารเองทีนี้เราต้องซื้อข้าวสาร เพราะฉะนั้นกว่าจะมาถึงนี่ก็ใช้เวลาหลายเดือนก็ไม่แน่ใจว่าจะมีจะมียากันหมออยู่ในข้าวสารไหมก็เลยขับสารพิษด้วยด้วยเห็ดซ้ำชนิดทีนี้ส่วนหนึ่งที่บำรุงธาตุน้ำก็คือความเปรี้ยวจากน้ำพริกและน้ำพริกนี้สามารถที่จะเป็นช่วยแก้หวัดได้ในเรื่องของผักเคียงหรือผักนอกใบชะม่วงนี่กินเข้าไปนี่จะละลายไขมันในลำไส้ละลายไขมันที่เป็นส่วนเกิน บอกไม่ได้ว่าเช้าว่ากลางวันเพราะนี่จะกลายเป็นเสียง
คนในตำบลขุนทะเล อำเภอลานสกา ส่วนใหญ่ทำสวนผลไม้และสวนยางพารา หลายคนปลูกชะอมผสมผสานในสวนไม้ผล ชะอมของคนขุนทะเล เก็บขายทั้งในและนอกชุมชน รวมทั้งส่งออกไปยังต่างประเทศชนิดที่เราคาดไม่ถึง เช่น ศรีลังกา
อ่า
สวนของคนขุนทะเล
น้ำน่าจะแช่
มักมีต้นไม้หลากหลาย
ครับ
คนใต้เรียกการทำสวนแบบนี้ว่าสวนสมรม
มันอยู่กับ ดินว่าอากาศความพร้อมของตัวของมันเองเพราะว่าเราต้องทุ่มรมจนลูกเนียงลูกต้อไอ้ลูกเนียงไม่เป็นลูกต้อเป็นลูกต้อไม่เป็นมังคุดเป็นหลังชาติเป็นเราก็ได้เลี้ยงลูกในครอบครัวตรงนี้แต่มันไม่ด้วย แต่อยู่ได้ แต่ถ้าเราสร้างมันลักษณะบริษัทปึ้มทีเดียว มันก็ต้องใช้เคมีทางเพศ
สวนสมรม ก็คือสวนที่ปลูกต้นไม้อย่างหลากหลายเลียนแบบธรรมชาติ
แน่
เป็นภูมิปัญญาของการดำเนินชีวิตแบบพึ่งตนเองและพึ่งพิงธรรมชาติอย่างเป็นมิตรของคนใต้สมัยก่อน
ไอ้นั่นก็ร่มทนก็มีตัวนี้เยอะ
น่าเสียดายที่สวนสมรมเก่าแก่เช่นนี้มีเหลืออยู่ไม่มากแล้ว เพราะเหตุใด ปี สองพันห้าร้อยห้า เกิดวาตภัยครั้งร้ายแรงที่นครศรีธรรมราช คนขุนทะเลได้รับความเสียหายรุนแรง ต้นไม้ไม้ผลของชาวสวนโค่นล้มเป็นจำนวนมาก ปีถัดมา กรมสงเคราะห์การทำสวนยางให้ทุนช่วยเหลือชาวบ้านสนับสนุนการทำสวนยางแบบพืชเชิงเดี่ยว ห้ามปลูกไม้อื่นร่วมกับยางพารา ส่งผลให้สวนสมรมแบบดั้งเดิมของคนใต้ค่อยๆลดพื้นที่ลง สวนทางกับการเพิ่มขึ้นของสวนยางและการเพิ่มขึ้นการใช้สารเคมี
ตามตามน้ำตาลขาวกัน แล้วใช่
ตำบลขุนทะเล อำเภอลานสกา ประสบปัญหาการใช้สารเคมีในการทำสวนไม่ต่างจากที่อื่น
น้ำมักที่มิ้นอยู่เดี๋ยวเจ๊
ต่อมาเหล่าแกนนำช่วยคิดและหาทางออก
เนี่ยทำไมห้องขึ้นตอนเดี๋ยวเจ๊
เพื่อลดการใช้สารเคมีและลดความยากจน มีเป้าหมายเพื่อการอยู่แบบพึ่งตนเอง และชาวบ้านในตำบล ต้องการสุขภาพกายใจและสิ่งแวดล้อมดีๆกลับคืนมา
ที่ผ่านมาเนี่ยมีมีพร้อมทุกอย่างในส่วนร่มลมแต่มาคณะนึงเนี่ยในการที่ว่าทำในเรื่องของพืชเชิงเดียว ก็ฉีดยาปลูกยางฉีด ใช้ยาฆ่าหญ้าใช้สารเคมีปลูกมังคุด สุดท้ายแล้วสมุนไพรต่างๆพืชผักที่เอามากินได้เนี่ยมันก็สูญหายไปหมด นะคะ เพราะนั้นเราก็เลยมารณรงค์ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์
คนข้อนี้ พื้นที่นี้มันรอยเบิดเทียนอยู่แล้วแต่ไปทำมันไม่ให้เป็นมันเป็นรอย
มันมีของดี
มันมีของดีอยู่แล้วแต่ว่าเอาของดีนั้นออกเนี่ย เอาเอาของไม่ดีมาใช้เลยกับเราใช้ ใช่อันนี้ให้มันคือเราไปเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชพืชได้เลี้ยงคน
ก็เริ่มจากว่าเรามีภาคีพัฒนาที่เข้มแข็งครับ เอาคนที่มีจิตดีทำดีพูดดีเนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็มาพัฒนา
คุณบุเรงชิดมาน เคยทำงานราชการด้านการเกษตร
ทอดบทเรียนออกมาเป็นองค์ความรู้ต่างๆ
ตอนนี้เป็นแกนนำสำคัญในการผลักดันให้คนในชุมชนขุนทะเลทำเกษตรอินทรีย์แบบพึ่งตนเอง
แยกสาขาไปมากมายแล้วแต่ภูมิปัญญาของบ้านไหนมีอะไรก็ตั้งกลุ่มนั้นขึ้นมา คุณจะอยู่อย่างไรให้สังคมนี้มีความสุขโดยเริ่มจากตัวคุณเองแล้วก็ไปพัฒนาครอบครัวคุณนะครับแล้วก็ไปพัฒนาสังคมซึ่งแวดล้อมให้เกื้อกูลกันโดยที่ อยู่แบบใช้จ่ายแบบประหยัด แล้วก็ให้รู้ว่าตัวเองมีรายรับต่อได้ควรจะจ่ายต่อได้แล้วก็มีความพอประมาณในการใช้จ่ายอย่าให้ใช้จ่ายเกินตัวแล้วก็ให้มีการสะสมเอาไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังแล้วก็เป็นแบบฉบับให้คนรุ่นหลังเห็นว่าคนรุ่นเก่าเนี่ยครับเราไม่ได้ทำลายทรัพยากรธรรมชาติแต่เราจะเสริมสร้างเน้นเรื่องของอยู่แบบพอเพียงพึ่งพาธรรมชาติและก็เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
บ้านบ่อน้ำซับและหมู่บ้านอื่นๆในตำบลขุนทะเลร่วมกันตั้งกลุ่มต่างๆเช่นกลุ่มออมทรัพย์กลุ่มเกษตรอินทรีย์และอื่นๆเช่นเดียวกัน ที่บ้านสระบัวและหมู่บ้านใกล้เคียงในอ่าวท่าศาลาก็ร่วมกันจัดการทรัพยากรในชุมชน ในขณะเดียวกันทั้งสองพื้นที่ก็สร้างเครือข่ายเชื่อมโยงกันในฐานะผู้ใช้ทรัพยากรร่วมกัน
ได้ศึกษาว่า ช่วงแม่น้ำกองตาล่าเนี่ยมันมาจากไหนมั่งมันมาจากไหน ก็ถ้าว่าติดเนื้อก็สูงสุดก็คือบานติปราช ก็ถ้าว่าแม่น้ำปากปะยิงก็มันจะป้านคุณเลมันจะป้านในในในช่วงน้ำตกตรงนี้
เราเนี่ยจะ ทำความให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่ว่าชาวประมงพื้นบ้านทำเนี่ยมันปลอดสารพิษแน่นอน
ค่ะ
ไม่มีสารอื่นเกี่ยวข้องเพราะว่าชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยทำกันวันละวันต่อวัน
ค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องไปไปทำดีเรื่องไง
อืม
เออเราไปพูดคือกับไปทำดีกับนั่นว่าปันทำบันพืชก็ต่างนู้ก็อย่าชีดเนี้ยอย่าทำบันพืชอย่าเอาของเสียลงเลยเพราะว่าเรานี่คนรักเลย
มันก็เป็นการเชื่อมต่อที่ว่าเออเรานี่ต้อง ต้องอยู่รวมกันให้ได้ ถ้ามันเพื่อต้องอยู่รวมกันให้ได้ถ้าว่าเขามีปัญหาเราก็ต้องไปช่วยเขา เวลาเรามีปัญหาเขาก็ต้องลงมาเลยเรา
ผมเชื่อว่าคนที่แต่แต่ละพื้นที่ในในภาคใต้หรือในนครที่เห็นว่าประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ได้เพราะมีคนสู้จริงจัง แต่ว่าเขาสู้จริงจังนะเขามี ฐานความรู้ให้เขาสู้เพียงพอเพื่อนพ้องมิตรนะฮะแล้วก็สติปัญญาแล้วก็รากฐานเดิมเท่านั้นเขายังมีฐานทรัพยากรที่พอ พอตั้งมั่นได้ ถ้าทั้งถ้ามันไม่ตั้งมั่นพอมันก็ สู้ไงก็ ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นนี่ผมว่าไม่ไม่ใช่เพราะคนนครหรอกแต่เพราะปัจจัยเหล่านี้ต่างหาก
ทรัพยากรกำหนดวิถีชีวิตวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของผู้คนในกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆรวมทั้งกลุ่มผู้คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะคะ วันนี้เราได้เห็นตัวอย่างของชุมชนที่บ้านสระบัวและชุมชนใกล้เคียงของตำบลท่าศาลาแล้วก็ได้เห็นชุมชนบ้านบ่อน้ำซับและชุมชนใกล้เคียงในตำบลขุนทะเลอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้เห็นว่าพวกเขาเคยอยู่อย่างมีความสุขเลือกชีวิตอย่างที่เคยเป็นมารวมทั้งมีปัญหาใดๆก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาใช้ทรัพยากรร่วมกันพยายามพึ่งตนเองอย่างเข้มแข็งและสิ่งที่เราได้เห็นก็คือการฟื้นฟูดูแลชุมชนตนเองอย่างน่าภาคภูมิใจและเป็นแบบอย่างได้ค่ะ อันที่จริงแล้ววิถีชีวิตการพึ่งพาอาศัยมีความสัมพันธ์เป็นกัลยาณมิตรและเป็นเครือข่ายกันเนี่ยเป็นลักษณะของภูมิปัญญาและความสัมพันธ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของสังคมไทยด้วยแต่ว่าที่นครศรีธรรมราชมีอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจมากและติดตามได้ในพันแสงรุ้งสัปดาห์หน้านั่นก็คือเรื่องราวการผูกสัมพันธ์กันที่เรียกว่า ผูกโยด ภาษาใต้เขาออกเสียงแบบนี้นะคะ อีกในหนึ่งก็คือเรื่องราวของเกลอเขาเกลอเลความสัมพันธ์ที่ใช้ทรัพยากรร่วมกันมีวัฒนธรรมต่างๆร่วมกันและน่าสนใจทรงพลังพบกันใหม่สัปดาห์หน้าในรายการพันแสงรุ้งแต่คนที่อยากจะได้ ดี วี ดี พันแสงรุ้งว่าด้วยเรื่องนครศรีธรรมราชทั้งตอนของสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้า ติดต่อมานะคะที่รายการพันแสงรุ้งพัน เอส อาร์ แอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ติชมรายการเสนอแนะรายการอยากให้เราสร้างสรรค์รายการแบบไหนอยากรับรู้เรื่องราวของกลุ่มคนหรือกลุ่มชาติพันธุ์ใดแนะนำมาตามอีเมลและที่อยู่ที่ให้ไว้ตู้ปนยี่สิบห้าปทฟสามแยกลาดพร้าวกรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งเราขอขอบคุณจดหมายทุกฉบับที่ติชมแนะนำมาทุกสัปดาห์เลยนะคะพบกับพันแสงรุ้งใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ <laughs>